หลังค่อมถือไม้เท้าสองอัน ย่างสี่ขาไปหาพระพุทธเจ้า อายุ120 ปี มีบอกคนลอยเศร้าอยู่นี่ บ่มีจักคน อายุ120 ปีสองคน ไปกราบพระพุทธเจ้า ภันเตภควาข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญ ข้าพระองค์ทั้งสองนี้เป็นคนแก่เป็นรัตตัญญูร่วงการผ่านวัยชีวิตใกล้ความตายเข้าแล้ว ไม่ได้เคยทำบุญกุศลสุนทรทานอะไรไว้เลย ทานก็ไม่เคยให้ ศีลก็ไม่เคยรักษา ภาวนาก็ไม่ได้เคยประพฤติปฏิบัติกุศลธรรมกัลยาณธรรมใดๆก็ไม่เคยทำ บัดนี้ขอถาม ข้าพระองค์ทั้งสองควรจะทำบุญอย่างไร ที่ประหยัดรวบรัด มีประโยชน์สูงสุดดีที่สุด คือถ้าจะทำแบบคนอื่นมันคงทำไม่ทันเขาดอกมันแก่มันเฒ่าจะตายวันตายพรุ่งตายเย็นนี่ก็ไม่รู้ จะให้พวกผมทั้งสองเนี่ยทำอย่างไร ที่จะได้บุญอย่างรวบรัดประหยัดแรงที่สุด ท่านทั้งหลายลองเดาสิว่าพระพุทธเจ้าจะบอกว่าอย่างไร ถ้าไปถามพระทุกวันนี้ คนแก่ ถ้าขี่รถเก๋งไปหน่อย พระท่านจะถามคืนว่ามีทุนเท่าไหร่โยม ท่านจะบอกให้สร้างโน่นสร้างนี่ แต่พระพุทธเจ้ากลับบอกว่า เอวังอุปนียมาเนโคภมนา โลเกชรายะพยาธินามรเนนะ ไอโยทะกายสัญญโมวาจายสัญญโมมนาสาสัญญโม ตังตัสสะเปตัสสะทีปัญจะสลนันจะเลนันจะตาลันจะ สัมปรายัญจาติ พราหมณ์เอ้ย โลกนี้ กำลังถูกคุกคาม ด้วยความแก่ความเจ็บความตาย ความแก่ความเจ็บความตายไล่ต้อน ที่จะหลีกเล่นต้านทานก็ไม่มีแรงจะวิ่งหนีก็ไม่ทันความตายไล่ต้อนอย่างนี้ อย่าไปทำอย่างอื่นอย่างใดเลย นั่งอยู่ซื่อๆคำไม่บอกภาษาเฮา กายสัญญโมสำรวมกายนั่งอยู่ซื่อๆเด้อพามเด้อ นี่ เฮ็ดถือความพระพุทธเจ้า วาจายสัญญโมนั่งอยู่ซื่อๆอย่าปากอย่าตีง ถ้าพูดเป็นภาษาภาคอีสานว่านั่งอยู่ซื่อๆอย่าสู่ปากอย่าสู่ตีง ยอดบุญ มาเนี่ยมะนะสาสัญญโม นั่งอยู่เฉยๆสำรวมจิตมนสาสัญญโมสำรวมใจ ไทเฮามานั่งแต่ตีสองมาเฮ็ดคือเพิ่นว่านะ สำรวมกายขี้ข้านเด้ก็ลุกมา นี่ครูบาอาจารย์เพิ่นหักเพิ่นแพงเฮาเด้ เยซูว่าโอ้ยไปหาอาจารย์สมภพยามใดสิได้เข้าแต่โรงพยาบาลปัว พาลุกเด็กลุกเสากินข้าวสวยเหลือหาย กินมาหลายกระบุงหลายก็เซ่อแล้วล่ะผู้เฒ่าเนี่ย มันสิกินอีกมื้อละหากระบุงก็บ่ใหญ่ขึ้นหน้าดอก มีแต่สิน้อยลงจอยลงตัดกระโลงไปถาโลดแห่งดี พร้อมไป หมดโอกาสที่สิเจริญทั้งกายกินหลายนอนหลายก็ทอกเอา หาละมหาเอาหอเขาคือพระพุทธเจ้าวาเนี่ย พราหมณ์สองคนนั้นอัศจรรย์ ก้มลงกราบบอกไม่เคยได้ยิน ไม่เคยได้ฟังหน้าอัศจรรย์ เหมือนปิดของที่เปิด เหมือนหงายของที่คว่ำอะไร กุชิตังวา ของที่หงายของที่คว่ำกุชิตังวากุชิเฉยยะ เหมือนเปิดของที่ปิดไว้ เหมือนจุดแสงสว่างไว้ในที่มืดเหมือนชี้บอกทางให้คนหลงทาง ขอเข้าถึงพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง โปรดจงจำข้าพเจ้าทั้งสองไว้ว่าเป็นอุบาสกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ตลอดชีวิต บ่ตลอดไหนๆมันสิตายอยู่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่ลอยเศร้าแล้ว แต่กี้เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ มันก็สิอยากคือกับแต่เฮาหมู่นี่ล่ะแหน่จักหน่อย แต่ข้าวเป็นบ่าวเป็นสาวก็ข้ามวนข้าซื่อแนวนึง ที่นี่ ยังมีอีกสูตรถัดกันก็มีอีก พราหมณ์แก่ๆมาถามอย่างเดียวกัน ท่านก็บอกว่าพราหมณ์เอ้ยอย่าได้เอาอะไรเลยในโลกนี้ การสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจในโลกนี้แหละ จะเป็นการกระทำที่พึ่งที่ต้านทานที่หลีกเล่น เลนันจะ ตารันจะ ทีปัญจะ สารนันจะสัมปรยัญจาติ ที่หลีกเล่นที่ ป้องกันที่ต้านทานที่พึ่ง สร้างไว้ในชีวิตนี้ในโลกนี้เพื่อ สัมปรายโลกโลกอื่นโลกหน้าต่อไป ที่นี้ก็ขอบอกกับท่านทั้งหลายว่า เราทั้งหลายที่มานี่ล้วนแต่เป็นคน ใฝ่คุณงามความดีใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทานก็เคยให้ ศีลก็เคยรักษา จะรักษาแค่ไหนก็ตามใจเถิด ภาวนาอาจจะมีน้อย เราก็เลยมาร่วม